ถ้าบอกว่ามีหมอที่สามารถทำให้คนพิการเดินได้ด้วยเข็มเพียงหนึ่งเล่ม คุณจะเชื่อไหม เจียนหยวน ซีอีโอหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จ ชีวิตของเขาพังทลายในชั่วข้ามคืน อุบัติเหตุรถชนทำให้เขาติดรถเข็นไปตลอดชีวิต หมอทุกคนบอกว่าเขาจะไม่สามารถเดินได้อีก แต่แล้ว หญิงสาวลึกลับคนหนึ่งก็โทรมาหาเขา เธอบอกว่า เธอสามารถทำให้เขายืนขึ้นได้ ด้วยการฉีดยาเพียงครั้งเดียว นี่คือปาฏิหาริย์ หรือมันเป็นเพียงคำสัญญาที่หลอกลวง ติดตามเรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลฝนตกหนักในคืนนั้น เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องทั่วทั้งเมือง ในคฤหาสน์หรูหราแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มนั่งอยู่บนรถเข็นข้างหน้าต่างกระจกใส เขามองออกไปยังสายฝนที่โปรยปรายลงมา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง แสงไฟฟ้าแลบส่องเข้ามาในห้อง ทำให้เห็นเงาของเขาสะท้อนอยู่บนพื้นหินอ่อน เขาชื่อเจียนหยวน เซียวหนุ่มอายุเพียง สามสิบสอง ปี เจ้าของบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ แต่ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน เมื่อสามปีที่แล้ว เขาประสบอุบัติเหตุรถชนอย่างรุนแรง กระดูกสันหลังส่วนล่างของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แพทย์บอกว่าเขาจะไม่สามารถเดินได้อีกเลย ตั้งแต่วันนั้น เขาติดอยู่กับรถเข็นนี้ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความสำเร็จ กลายเป็นความสิ้นหวัง เขาลองหาหมอทุกคน ไปโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วโลก แต่ไม่มีใครช่วยเขาได้ เสียงประตูเปิด คนใช้เดินเข้ามา เธอถือถาดอาหารเย็นไว้ในมือ คุณเจียนหยวนคะ ได้เวลาทานอาหารแล้ว เจียนหยวนไม่ได้หันมามอง เขายังคงจ้องมองไปที่หน้าต่าง เขาไม่อยากทานอะไร ไม่อยากคุยกับใคร เขาแค่อยากอยู่คนเดียว คนใช้วางถาดอาหารไว้บนโต๊ะ แล้วเดินออกไปอย่างเงียบเชียบ ทิ้งให้เจียนหยวนอยู่ตามลำพัง ในความมืดและความเงียบ เขาปิดตาลง ความทรงจำในอดีตผ่านเข้ามาในหัว เขาเห็นภาพตัวเองที่เคยวิ่ง เคยเต้น เคยปีนเขา ทุกอย่างที่เขาทำได้ ตอนนี้กลายเป็นเพียงความฝัน น้ำตาไหลออกมาจากมุมตา เขาเช็ดมันออกอย่างรวดเร็ว เขาไม่ชอบร้องไห้ แต่บางครั้งมันก็ยากเกินกว่าจะกลั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เขาหยิบมันขึ้นมา เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก เขาลังเลสักครู่ แล้วกดรับสาย สวัสดีค่ะคุณเจียนหยวน เสียงผู้หญิงดังขึ้นจากอีกฝั่ง เสียงนั้นนุ่มนวลและอบอุ่น ดิฉันชื่อหลินเซียว ดิฉันเป็นหมอจากโรงพยาบาลการแพทย์แผนจีน เจียนหยวนขมวดคิ้ว เขาไม่ได้นัดกับหมอคนไหน คุณต้องการอะไร เสียงเขาเย็นชาและไม่เป็นมิตร ดิฉันได้ยินเรื่องของคุณมา และดิฉันเชื่อว่าดิฉันสามารถช่วยคุณได้ เจียนหยวนหัวเราะเสียงแหบ หัวเราะที่เต็มไปด้วยความขมขื่น คุณก็เหมือนคนอื่น พูดว่าช่วยได้ แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันเบื่อคำสัญญาเหล่านี้แล้ว หลินเซียวเงียบไปสักครู่ แล้วพูดอีกครั้ง ดิฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ แต่ดิฉันไม่ได้มาให้คำสัญญาเท็จ ดิฉันมีวิธีการรักษาพิเศษ ที่อาจจะช่วยคุณได้ เจียนหยวนกำลังจะวางสาย แต่มีอะไรบางอย่างในเสียงของเธอ ที่ทำให้เขาหยุด มันเป็นความมั่นใจ ที่แตกต่างจากหมอคนอื่น วิธีการอะไร เขาถามด้วยความสงสัย การฝังเข็มและยาสมุนไพรโบราณ หลินเซียวตอบ วิธีนี้ถูกส่งต่อมาในตระกูลของดิฉัน มันสามารถกระตุ้นระบบประสาทที่ได้รับความเสียหาย และทำให้กล้ามเนื้อทำงานอีกครั้ง เจียนหยวนส่ายหัว เขาได้ยินสิ่งที่คล้ายกันมามากเกินไป ทุกคนพูดว่าช่วยได้ แต่ไม่มีใครทำได้จริง ฉันไม่สนใจ อย่าเสียเวลาของฉันและคุณ เขากำลังจะวางสาย แต่หลินเซียวพูดขึ้นอย่างรวดเร็ว ให้ดิฉันมาพบคุณเพียงครั้งเดียว ถ้าดิฉันไม่สามารถพิสูจน์ให้คุณเห็น คุณไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว และดิฉันจะไม่มารบกวนคุณอีก เจียนหยวนหยุดไป เขาคิดถึงข้อเสนอนี้ ไม่มีอะไรจะเสีย แค่เสียเวลาเล็กน้อย และเวลาของเขาไม่ได้มีค่าอะไรอยู่แล้ว ได้ พรุ่งนี้เวลาสิบโมงเช้า ที่คฤหาสน์ของฉัน เขาตอบแล้วก็วางสาย คืนนั้นผ่านไปอย่างช้าๆ เจียนหยวนนอนไม่หลับ เขาคิดถึงคำพูดของหลินเซียว ส่วนหนึ่งของเขาหวัง แต่อีกส่วนหนึ่งกลัวที่จะหวัง เพราะความหวังที่แตกสลาย เจ็บปวดกว่าการไม่มีความหวังเลย เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา เจียนหยวนนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น รอหลินเซียว เขามองไปที่นาฬิกาบนฝาผนัง เข็มนาฬิกาเคลื่อนที่ช้ามาก แต่ละวินาทีรู้สึกเหมือนหนึ่งชั่วโมง ในที่สุด เสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น คนใช้เปิดประตู ผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เจียนหยวนมองไปที่เธอ เขาประหลาดใจ หลินเซียวดูอายุประมาณยี่สิบห้าปี ผิวขาวเนียน ผมยาวสีดำ ใบหน้างามอย่างเป็นธรรมชาติ เธอสวมชุดจีนสีขาว ถือกระเป๋าหนังเก่าๆไว้ในมือ สวัสดีค่ะคุณเจียนหยวน หลินเซียวยิ้มให้เขา ยิ้มที่อบอุ่นและจริงใจ เจียนหยวนพยักหน้า ไม่ได้ยิ้มตอบ เขายังคงมีกำแพงกั้นไว้ เธอเดินเข้ามาใกล้ แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามเขา ดิฉันขอตรวจร่างกายของคุณหน่อยได้ไหมคะ หลินเซียวถาม เจียนหยวนแสดงท่าทางไม่แยแส ตามสบาย หลินเซียววางกระเป๋าลง เธอเอามือสัมผัสที่ขาของเขา กดที่จุดต่างๆอย่างระมัดระวัง ใบหน้าของเธอจริงจังและตั้งใจ เจียนหยวนมองเธอ เขารู้สึกอะไรบางอย่าง บางทีมันอาจเป็นความหวัง หรือบางทีมันแค่ความสงสัยเฉยๆ หลินเซียวถอนมือออก แล้วมองเขาตรงๆ สภาพของคุณไม่ได้แย่อย่างที่คิด เส้นประสาทยังมีชีวิตอยู่ แค่ถูกบล็อกเท่านั้น เจียนหยวนหัวเราะเสียงแหบ หมอทุกคนพูดอย่างนี้ แต่ไม่มีใครแก้ปัญหาได้ หลินเซียวไม่โกรธ เธอยิ้มเบาๆ เพราะพวกเขาใช้วิธีผิด พวกเขาพยายามซ่อมแซมเส้นประสาท แต่ไม่ได้กระตุ้นพลังงานในร่างกาย เจียนหยวนขมวดคิ้ว พลังงานในร่างกาย คุณหมายถึงอะไร ชีเหรอคะ หลินเซียวตอบ พลังชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกคน เมื่อชีถูกบล็อก ร่างกายก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ดิฉันจะปลดบล็อกช่องทางชีของคุณ แล้วกระตุ้นให้เส้นประสาททำงานอีกครั้ง เจียนหยวนส่ายหัว นี่มันฟังดูเหมือนเรื่องไร้สาระ เขาไม่เชื่อในสิ่งเหล่านี้ แต่เขาก็ยอมให้เธอลอง อย่างไรเสียเขาก็ไม่มีอะไรจะเสีย หลินเซียวเปิดกระเป๋าของเธอ เอาเข็มฝังเข็มชุดหนึ่งออกมา เข็มเหล่านั้นบางและยาว ทำจากทองแดงบริสุทธิ์ มันแวววาวใต้แสงไฟ เจียนหยวนมองเข็มเหล่านั้น หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น เขารู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่ก็ไม่ยอมแสดงออก หลินเซียวสังเกตเห็นสีหน้าของเขา อย่ากลัวค่ะ มันจะไม่เจ็บ เธอพูดด้วยเสียงนุ่มนวล แล้วเธอก็เริ่มทำงาน เธอคลายกางเกงของเขาออก เปิดเผยขาที่ผอมบางและไร้กำลัง ขาที่เคยแข็งแรง ตอนนี้กลายเป็นเพียงภาระ หลินเซียวถูขาของเขาเบาๆ เธอหาจุดฝังเข็มอย่างระมัดระวัง แล้วเธอก็เริ่มปักเข็ม เข็มแรกเข้าไปที่หลังเข่า เจียนหยวนไม่รู้สึกอะไร เหมือนเคย เขาไม่สามารถรู้สึกอะไรได้จากขาของเขา หลินเซียวปักเข็มอีกหลายเข็ม ที่ต้นขา ที่หน้าแข้ง ที่ข้อเท้า ทุกเข็มถูกวางไว้อย่างแม่นยำ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจ เหงื่อเริ่มออกที่หน้าผากของเธอ เจียนหยวนมองเธอทำงาน เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ มันไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมานานแล้ว มันเหมือนกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ไหลเวียนในขาของเขา หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น นี่คืออะไร เขากำลังจินตนาการหรือเปล่า หลินเซียวเสร็จสิ้นการปักเข็ม เธอถอยกลับไปนั่ง ตอนนี้ดิฉันจะฉีดยาพิเศษ ยานี้ทำจากสมุนไพรหายาก ที่เติบโตบนภูเขาสูง มันจะเร่งกระบวนการรักษา เธอเอาหลอดฉีดยาออกมา ภายในมีของเหลวสีเขียวใส มันเปล่งแสงอ่อนๆ เจียนหยวนจ้องมองหลอดฉีดยา ใจของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ก็มีความหวังแฝงอยู่ด้วย หลินเซียวฉีดยาเข้าไปที่จุดฝังเข็ม ของเหลวสีเขียวไหลเข้าไปในร่างกายของเขา ทันใดนั้น เจียนหยวนรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง มันเหมือนความร้อน แผ่ขยายออกจากจุดที่ฉีด ไปทั่วทั้งขาของเขา ความร้อนนั้นเข้มข้นขึ้น มันเริ่มเจ็บ แต่ไม่ใช่ความเจ็บปวดแบบปกติ มันเหมือนมีไฟไม่อยู่ภายใน เจียนหยวนกัดริมฝีปาก เขาไม่อยากร้องออกมา เหงื่อไหลออกจากหน้าผากของเขา มือของเขากำแขนเก้าอี้แน่น ข้อมือของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาว หลินเซียวมองเขาด้วยความเป็นห่วง ทนไว้นะคะ มันจะผ่านไปในไม่ช้า เธอพูดเบาๆ เจียนหยวนพยักหน้า เขาหายใจเข้าออกอย่างหนัก พยายามควบคุมความเจ็บปวด ความร้อนเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มันแทบจะทนไม่ไหว แต่แล้ว มีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป ความร้อนเริ่มลดลง แทนที่ด้วยความรู้สึกเย็นสดชื่น มันเหมือนน้ำเย็น ไหลผ่านเส้นเลือดของเขา เจียนหยวนลืมตาขึ้น เขามองลงไปที่ขาของตัวเอง และทันใดนั้น เขาก็รู้สึกได้ เขารู้สึกถึงเท้าของเขา รู้สึกถึงนิ้วเท้า รู้สึกถึงพื้นใต้เท้า หัวใจของเขาเต้นแรงจนเกือบจะระเบิด นี่มันเป็นไปได้หรือ หรือเขากำลังฝัน เขาพยายามขยับนิ้วเท้า และนิ้วเท้าของเขาก็ขยับ เพียงเล็กน้อย แต่มันขยับจริงๆ เจียนหยวนจ้องมองด้วยความตกใจ น้ำตาเริ่มไหลออกมา เขาไม่สามารถเชื่อได้ หลังจากสามปีที่รู้สึกไม่มีอะไร ตอนนี้เขากลับรู้สึกได้อีกครั้ง หลินเซียวยิ้ม เห็นไหมคะ ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันสามารถช่วยคุณได้ เธอพูดด้วยความภาคภูมิใจ เจียนหยวนมองเธอ ครั้งนี้สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกตัญญู ขอบคุณ เขาพูดเสียงสั่น ขอบคุณมาก หลินเซียวส่ายหัว ยังไม่หรอกค่ะ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น คุณจะต้องได้รับการรักษาต่อเนื่อง อย่างน้อยสามเดือน เธออธิบาย ทุกสัปดาห์ดิฉันจะมาฝังเข็มและฉีดยาให้คุณ ค่อยๆเส้นประสาทจะฟื้นตัวเต็มที่ และคุณจะสามารถเดินได้อีกครั้ง เจียนหยวนพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เขายินดีทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้กลับมาเดินได้อีกครั้ง ฉันจะจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้ เขาพูด หลินเซียวหัวเราะเบาๆ ดิฉันไม่ได้ทำเพื่อเงินหรอกค่ะ ดิฉันทำเพราะต้องการช่วยคน เธอหยุดพักสักครู่ แต่ถ้าคุณอยากให้อะไรดิฉัน ดิฉันก็มีข้อเสนอหนึ่ง เจียนหยวนมองเธอด้วยความสนใจ อะไร บอกฉันมา หลินเซียวมองเขาตรงๆ โรงพยาบาลของดิฉันเล็กมาก และขาดเงินทุน ดิฉันต้องการสนับสนุนเพื่อขยายการรักษา และช่วยคนอื่นๆที่เหมือนคุณ เจียนหยวนยิ้ม นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขายิ้มจริงๆ ไม่มีปัญหา ฉันจะสนับสนุนโรงพยาบาลของคุณ และเราจะช่วยคนอื่นๆด้วยกัน หลินเซียวยิ้มกว้าง ขอบคุณค่ะ นี่หมายความมากสำหรับดิฉัน สามเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทุกสัปดาห์หลินเซียวมาที่คฤหาสน์ เธอฝังเข็มและฉีดยาให้เจียนหยวน ทุกครั้งที่เธอมา เจียนหยวนก็รู้สึกดีขึ้น ขาของเขาแข็งแรงขึ้น เขาเริ่มรู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่เคยหายไป และในที่สุด วันนั้นก็มาถึง วันที่หลินเซียวบอกว่าเขาพร้อมที่จะลองยืน เจียนหยวนนั่งอยู่บนรถเข็น หัวใจของเขาเต้นแรง เขากลัว แต่ก็ตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน หลินเซียวยืนอยู่ข้างๆเขา พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมแล้วหรือคะ เธอถาม เจียนหยวนหายใจเข้าลึกๆ พร้อมแล้ว เขาตอบ เขาวางมือบนที่เท้าแขนของรถเข็น แล้วค่อยๆดันตัวเองขึ้น ขาของเขาสั่น แต่มันทนน้ำหนักได้ เขายืนขึ้น ครั้งแรกในรอบสามปี เจียนหยวนยืนด้วยขาของเขาเอง น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเขา แต่ครั้งนี้มันเป็นน้ำตาแห่งความสุข เขามองไปรอบๆ ทุกอย่างดูแตกต่างจากมุมนี้ โลกดูกว้างขวางขึ้น ดูสวยงามขึ้น หลินเซียวยิ้ม ดวงตาของเธอก็เปียกไปด้วยน้ำตาเช่นกัน เห็นไหมคะ คุณทำได้ เธอพูด เจียนหยวนหันไปมองเธอ ขอบคุณ เขาพูด คำนี้ไม่เพียงพอ แต่มันคือทั้งหมดที่เขาพูดได้ หลินเซียวส่ายหัว คุณไม่ต้องขอบคุณดิฉัน คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ คุณต่อสู้และฝ่าฟันมาได้ นั่นคือความแข็งแกร่งของคุณเอง ตั้งแต่วันนั้น ชีวิตของเจียนหยวนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาฝึกเดินทุกวัน ทุกสัปดาห์เขาเดินได้ดีขึ้น และภายในหกเดือน เขาสามารถเดินได้อย่างปกติ ไม่ต้องพึ่งรถเข็นอีกต่อไป เขากลับไปทำงานที่บริษัท พนักงานทุกคนดีใจที่เห็นเขายืนเดินได้ และเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้กลับมา แต่มากกว่านั้น เจียนหยวนไม่ลืมคำสัญญาของเขา เขาสนับสนุนโรงพยาบาลของหลินเซียวอย่างเต็มที่ เขาสร้างอาคารใหม่ ซื้ออุปกรณ์ทันสมัย และจ้างหมอเพิ่มเติม โรงพยาบาลการแพทย์แผนจีนของหลินเซียว กลายเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ ผู้คนมาจากทุกที่เพื่อรับการรักษา และหลายคนที่สิ้นหวัง ก็ได้รับความหวังใหม่ วันหนึ่ง เจียนหยวนไปเยี่ยมโรงพยาบาล เขาเห็นหลินเซียวกำลังรักษาเด็กชายคนหนึ่ง เด็กที่ไม่สามารถเดินได้เหมือนที่เขาเคยเป็น เขายืนดูจากระยะไกล เห็นหลินเซียวยิ้มให้กับเด็ก เห็นเธอทำงานอย่างอดทนและเอาใจใส่ และเขารู้ว่า เขาโชคดีมากที่ได้พบเธอ หลินเซียวเสร็จสิ้นการรักษา เธอหันมาเห็นเจียนหยวน แล้วเดินเข้ามาหาเขา มาเยี่ยมอีกแล้วเหรอคะ เธอถามด้วยรอยยิ้ม เจียนหยวนพยักหน้า ฉันอยากดูว่าทุกอย่างเป็นอย่างไร และฉันก็อยากขอบคุณคุณอีกครั้ง หลินเซียวหัวเราะ คุณขอบคุณดิฉันมาหลายครั้งแล้ว ไม่ต้องพูดอีกหรอกค่ะ เจียนหยวนมองเธอด้วยสายตาจริงจัง ไม่ใช่ ฉันหมายถึงอีกอย่างหนึ่ง เขาหยุดพักสักครู่ คุณไม่ได้แค่ช่วยให้ฉันยืนขึ้นได้ คุณยังช่วยให้ฉันมีชีวิตอีกครั้ง คุณให้ความหวังกับฉัน และสอนให้ฉันเชื่อในสิ่งที่เป็นไปได้ หลินเซียวยิ้มอย่างอบอุ่น นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่การรักษาร่างกาย แต่การรักษาจิตใจด้วย เมื่อคนเรามีความหวัง พวกเขาสามารถเอาชนะอะไรก็ได้ เจียนหยวนพยักหน้า เขารู้ว่าเธอพูดถูก และเขาก็ตัดสินใจแล้ว เขาจะใช้ชีวิตที่เหลือของเขา เพื่อช่วยคนอื่นๆที่สูญเสียความหวัง เหมือนที่หลินเซียวช่วยเขา หลายปีผ่านไป เจียนหยวนและหลินเซียวทำงานร่วมกัน พวกเขาสร้างมูลนิธิ เพื่อช่วยเหลือคนพิการทั่วประเทศ พวกเขาให้การรักษาฟรี และสนับสนุนการวิจัยทางการแพทย์ ชีวิตของเจียนหยวนเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ จากคนที่สิ้นหวังและเศร้าหมอง เขากลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยจุดมุ่งหมาย และเขารู้ว่า บางทีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดกับเขา เพราะมันนำเขามาพบกับหลินเซียว และสอนเขาถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิต ไม่ใช่ความสำเร็จหรือความมั่งคั่ง แต่คือการช่วยเหลือผู้อื่น และการแบ่งปันความหวัง ในคืนหนึ่ง เจียนหยวนยืนอยู่หน้าต่างเดิม ที่เขาเคยนั่งอยู่บนรถเข็น มองออกไปยังฝนที่ตก แต่ครั้งนี้เขายืนด้วยขาของเขาเอง แสงฟ้าแลบส่องเข้ามา แต่เขาไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่า หลังพายุจะมีแสงแดด และหลังความมืดจะมีความหวัง เขายิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบ และความสุข ชีวิตเป็นของขวัญ และเขาจะไม่เสียมันไปอีก เขาจะใช้มันอย่างมีคุณค่า เพื่อตัวเองและผู้อื่น และนั่นคือเรื่องราวของเจียนหยวน ซีอีโอที่พิการขาทั้งสองข้าง แต่ได้รับโอกาสครั้งที่สอง จากหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีหัวใจทอง และมือที่สามารถรักษาได้ ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่รักษาจิตวิญญาณด้วย จบ